สวัสดีจ้าพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลจ้า วันนี้พามาข่อยมดแดงอีกแล้วจ้าพี่น้องมาหาหากินของสูงอีกแล้วจ้า
แย่ไข่มดแดงตามออเดอร์อีกแล้วครับผม
ตามออเดอร์อีกแล้วจ้าพี่น้อง
สนใจสั่งซื้อทักเข้ามาหาบ่อต้อมโอนิวชาแนลได้เลยครับผม
โอ้ยพี่น้องพุ่นนะ สะออนจ้ะสะออนจ้ะ
ไม่มันรูดมา
พุ่นนะ
มันหลุด
โอ้ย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 
ไข่มดแดงเราใช้แต่แป้งไม่ได้ใช้ยานะปลอดสารพิษ
อืม
พร้อมจัดส่งทั่วประเทศ
ยังมีแต่ไข่ข้นพี่น้องเอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่กว่านะ สะออนขนาดเลย
ไม่รูด
ขาวจั่วเลยอ่ะ
เดี๋ยวตูดไม่ก่อน
นี่สองห้างนี่นะสัน
ยังยังไม่มันรูดนี่
ไม่รู้
มันภูเขาดิเอา
อืม
บ่
ขึ้นไปอีกเลย
ได้จากห้างแล้วสันนี่นะ
ทางเดียวตัวนี้
นี่แหละจ้ะหน้าคน หาออเดอร์พี่น้อง
คนส่งออเดอร์
ส่งออเดอร์บอปะต้อม
คนส่งออเดอร์
บอ ทั้งหาทั้งส่งกับอันเดียวกันนั่นแหละสาวนิ่มนะ
บอกต้องเป็นคนรับออเดอร์มาเนาะ
มันอยู่ทางเทิงอะไรมันล่าง
โอ้สะออนพี่น้องคุณนะ
มันเป็นอะไรเขาเบิกทางเทิงอ่ะรั่วๆเลยเลยค่ะ อย่างขาวรั่วอยู่บ่หันตกก้น
ไม่อย่างรู้ๆแม่มัน
ซูมเข้าใกล้ๆก่อนซูมเข้าใกล้ๆก่อน
แม่มา
คุณนะ
ดึงถอยหลังมาพี่เอ้ย
ป้า ขาวจั่วเลยตัวนี้
ดึงถอยหลังมาพี่เออ
พี่น้องป้าดคุณนะ
โอ้เอาขึ้นไปอีกกระบอก
สะออนขนาดสะออนขนาดคุณนะ
ขึ้นทางไหนแหละขึ้นจนสุดเลยแหละ
เงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว
เฮียแล้วเฮียแล้ว
ตอนนั้นแหละ
โอ้ ได้ขนาดเลย
แต่ก็บ่ตรงเอาบอลลุงต้อม
ฮะ
แต่ก็บอกปากตรงเอา
ไม่ความเนี่ยเนาะ
ป้าดพี่น้อง
ไหลดีแต่คน
หลายขนาดนะ
ไปสิบสี่สูงจังวะเนี่ย ลงมาตั้งนั้นเลย
บ่
วานได้สี่โล
เมื่อวานนี่
เมื่อวานได้สี่โลพี่น้อง
ไปส่งเขาหมดแล้ว
นี่จักสิได้จักโลจ้ะรุ่นกันจ้ะน้ำสาวนิ่มเนาะวันนี้
ห่างขีดไปเลยหนึ่งจะเยอะหน่อยได้นี่นักได้เขาไปได้ก็ลูกตั้มมา
สองห่างได้นี่
สองห้างบ่
จะเยอะมันหน่อยเด้
ตัวพี่น้อง
จะเบิ่งดูพุ่นนะ
อมันนักใครไปเลย
จะเบิ่ง
เออก็นั่นแหละเสียดายขนาด
สะออนจ้ะ ห่างงามขนาดพุ่นนะ
จะจะยุเข้าไปได้ไหมมด เจ็บได้นี่ได
จับถาดให้แน่แม่
เออ มีการหายจับถาดอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> มีวัดจะเนี่ย
เอาเข้ามาข้างในพี่เข้าในเออ
เบิกพี่น้อง หางมีเอายังอยู่บ่
ยังอีกได้นี่
หางสะออนมีแต่ตอน
ลอยนึง
พูดนะ
ลอยนึง
แต่เฉพาะอันนี้สองห้างก็เป็นร้อยเนาะบ่เนาะบ่ควรเนาะ พูดนะ
อ๋อโทษหลังนี่เป็นจัง
หลายขนาดพี่น้อง มาเด้สาวนิ่มเนี่ย นี่แหละเจ๊แดงพ่นมักไปนี่แหละสาวนิ่มเอ้ยนี่
อืม
เนี่ยเจ๊แดงพ่นมักไปนี่แหละ
มักแบบไหน
นี่มักไปนี่
มาไอ้ไต่ไปนี่นะ
บอเรามักแบบนี้นี่เนี่ยนะมันผสมกันเนี่ยเราว่าเผื่อได้แม่มันเอาไปต้มใส่ปูใส่ปลาเนี่ยเราวะ
โอ้
โอ้มักไม่ไกล
คือบ่บอกเลยนี่
<laughs> เบิ่ง
และคือบ่บอก
เจ๊แดงเรามักไปนี่แหละ เจ๊แดงเรามักไปนี่เลยนี่
อย่าเอาแม่มันพร้อมฮะ
อยากได้ไม่ไกลไม่บอกอ่ะ
ได้แม่แดงบ่บอก
ถึงแม่แดงแม่กายก็ ผสมมาจากหน่อยแน่เราว่าเผื่อได้ต้มเราวะ
เออมันน่ะคนเลยอยากนึกว่าอยาก
อืม
นะ
กินไข่ก็ล้นๆเนาะ
อ่อนจ้ะพี่น้อง จะพากอยู่เนาะ
ข่อยนะคนหาหัง
ซูมให้เพิ่นเพิ่นเบิ่งก่อน
ข่อยนะเราน่ะเป็นคนแย่ เราเห็นหังข่อยหน่อยค่ะ
บ่
โอ้ว่ะกู
<laughs> ผัวกับเมียเพิ่นเว้ากันพี่น้อง
ยังอยู่ได้หังยอดคุณน่ะ
ขาวจักพากอยู่เนาะ อันนี้แย่สดๆจะหามือต่อมือนะจ๊ะพี่น้อง
กูหน่อเป็นร้อย
ถ้ามีออเดอร์เข้ากะ
เมื่อวานเอง
ก็ส่งให้
ไปส่งให้เจ้าเจ็ดโล
กูหน่อ
เนาะเจ็ดโลเมื่อวานเนี่ย
เจ็ดโลสามเจ้าแต่ว่าเจ้าเดียวได้ห้าโล
แล้วมื้อนี้อ่ะซาเนม มื้อนี้ส่งให้ให้เพิ่นเท่าไหร่แล้วมื้อนี้
เมื่อนี้หันส่งไปกรุงเทพสอง สิส่งไปอีกโลนึงมืออื่น
ของกรุงเทพอีกเนาะ
อืม นี่สองห้างไปเลย
อันนี้จะห้างเนี่ยบ่ควร
สองห้างสามห้าง
เอา
ถอยหลังไปพูดเลยจะไปอยู่
เอาเท เอาเอาใส่นี่แหละ
จะไปอยู่ทางพูดคนปีนบ่ได้เลยเนาะ
บอกเอ๊ะอู้
งับมาพี่มดแดง
เอาเอาเอาเร็วๆ เอาเอาเร็วๆมาแล้วมาแล้ว
อย่างับเข้ามาเอาเข้ามาในพี่
เอาเอาเข้าแล้วนี่เข้าแล้วนี่ โอ้น่ะ
เป็นร้อย ทางเดียวได้
โอ้พี่น้องเอ้ย ลึก
ต้นนี่เนาะ
เบิ่งพี่น้อง
มันเด๋หางยอดนะดิ
ห่างเหี้ยหมดเลยพุ่น บ่เข้าสวิงจ้ะพี่น้อง สะออนขนาดเลย
มดเดี๋ยวก็ถ่ายเลย
เข้าสวิง
อันนี้สี่ห่างรวมกันเนาะสานิม
จ้ะ
เนี่ยมันยังใครกว่า เอาเคี้ยวดึงมาได้ลงตาไป
แม่นะ
เคี้ยวดึง
เจ็บ
เจ็บเลยเอาเขียวดึงลงเอาเฮาต้องใส่มือด้วยสิ
ไม่สู้เคี้ยวดึง
โอ้ย
เนี่ยใครแล้วผมค่อยไปกัดเด้
มันซ่านำหวะเคียวดึงลงมาเพื่อเฮาสิหาทาง
แม่นะ
เคียวลงมา
แต่บางคนก็เจ้าก็มักไปได้นะ
อืม
อันนี้หันบ่ค่อยมีไข่น้อยเลยจ้ะพี่น้องมัน เนาะสาวเนมเนาะ ไปเอาสวิงเอาสวิงใหญ่เอาน่ะเนาะ
สิวิ่งใหญ่เอามันก็ลอดข้างล่างหมดไข่น้อยนะ
เนี่ย นั่นเลย
นี่บอกแล้วมักไปนี่บอกประแดงนะ
มักไปนี่ละประแดง
โอ้ยเอาให้เราไปนี่เลยบอก
ประแดงมักบ่ได้บอกประแดงเจ้า
<laughs> มักแบบแม่ไต่ๆไปนี่บอก คอยจัดให้มืออื่นนะ คอยจะเอาตัวนี้ให้เจ้าเลยนี่สิบ่ออกเลยนี่
มีแม่กายอยู่บ่ว่าซั่นนะ
มีเลยไม่ได้ใส่ให้แล้ว
ไข่ เอาออกลายไปในสนิม ห่างไปตะกินเนาะ พูดนะพี่น้อง ไข่น้อยบ่ค่อยปนนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นใส่สวิง แหย่เนาะสานิมเนาะ
จ้ะ ไข่น้อยก็สิจิบออก
มีบ้างอะนะแต่กระบหลายมันบ่
อืม
ส่วนมากมีแต่ไข่ใหญ่
เพิ่นสั่งอีกห้าโลนี่เห็นมีให้เพิ่นอยู่บ่
ห้าโล
อืมลุงนันสั่งอีก
ไปไปกรุงเทพอีก
ไปนี่
โลนึงอีก
ไปเอา
เท่ากับเป็นหกโล
เอาลึก อืม สิ
ได้ลายเลยพี่น้อง
ไผ
ไป เอาสันนี่ไม่ได้ไหน
เทเลย
จับบ่เทเองบ่
เจ้าเลย ป้าพันเทเป็น เขาอยู่ข้างพี่
เอาต้องได้จังหวะกันบ่เดี๋ยวนี้
อืม
เอาเอาเอานี่พี่น้อง
เข้าในในเอาในสวิงเลย
ทางหลายขนาดเลยค่ะพูดนะ หมดแล้วบ่
หมดแล้วตัวเองตัวยังไม่แย่แล้วยังนะ ปล่อยยังเห็นห้างเลยอันนี้เพื่อนนะ
<coughs> โอ้ย
โอ้เสียดายดิ
อืม
เสียดายนะขาวจั่วเลย
เข้าเข้าพูดอะไรเนาะ
อย่ามันพูดลังบนพูด
ผู้ข้างบนผลสานิ่มลังข้างบนนน ลังมักใหญ่พี่น้องนะ
สายนี่มันยาวนี่นี่มึงต้องคล้องไปนี่พร้อม
อันนี้ซูมกล้องเอาจ้ะพี่น้อง
นี่นี่นี่
สมมติมันของตั้ง
บอกแม่มันทื่อแบบนี้
นั่นแหละคนแหย่เป็นเนี่ย
ต้องลังสายเข้าไปน้ำ
นั่นเนาะโอ้คัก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 
โอ้ยปุ่นมันออกของหมดแล้วปุ่น
ไปใส่
ขาวจั่วเลยพุ่นนะ
เอานะ
โอ้ย ของเจ้าของเอ็ดเนี่ยนะบอกมีบ่มี
<laughs>
โอ้ยัง เนี่ยบ่ได้ของเนี่ยถ้าตัวเองแย่ถ้าผู้อื่นแย่นะ
พุ่นนะ
อันนี้แจ๋ว
ปุ่นอะ
ยังมาหมดได้หันใด
ยังเลย
เออก็บอกสิทำ
ขาวจั่วอยู่พี่น้องพุ่นนะ
แม่ไปตามมือล้วงเนาะดึง
เออ
มาล่วงมาล่วงมาต้องมาล่วงเลยมา
เอาแป๊บปุ่นอะ
เอามือมาล่วงเลยมาเจ้าน่ะ
เอาแป๊บเปียก
ป๊า ดพี่น้องพุ่นนะ
อ๋อโทษหลังข้างบนป้อ
สะออนจะสะออนจะพุ่นนะ
เวลากับมด
ป๊าดโตโต
มัน
ทั้งได้เนี่ยพี่น้องทั้งเฮียเนี่ยสะออนขนาดเลย
ป้อตุ๊
เดี๋ยวมันก็คาบขึ้น
แม่
ห่างพิลึกพิลึกพิลึก
มาเฮ็ดใหม่
ขึ้นใหม่กันแย่ไหมล่ะ
ป๊าดพุ่นนะ
ภาพขึ้นหมดเลยนี่
คาบเลยนะ ถ้าไข่นอกจากไข่แตกมันจะบ่คาบ
อาดนั่นนั่น
ถ้าไข่มันบ่แตกมันสิคาบขึ้นไม่หมด
เบิ่งแม่เบิ่งแม่เป็นย้อยย้อยลงมาพี่น้อง
โอ้โห
สะออนขนาดซูมกล้องเข้าไปอีกก่อน พุ่นน่ะขาวจักภาคอยู่
บนนู่นกับมี่เนาะ
อืมน่ะเด้หางนี่ก็ได้ข้างบน
เออ
ป๊าดพุ่นน่ะ
อือหือกัดเอากัดเอา
ลึกเนาะหางมดแดงกันเลย
โอ้ย
อืม
นั่นน่ะ เดี๋ยวหางนึงก่อน เต็มหมดเลยค่ะ
ที่ได้สนิทไม่หยัง
นี่ดิพวงไข่น้อยมันนี่แม่
โอ้ยมีแต่ไข่น้อยๆนี่
พวงไข่น้อยมันนี่นะ
ฟังเลยเนาะ
กินได้อยู่บ่เป็นนี่
พวงไข่น้อยมัน
กินได้แล้วนะ
นี่นะนี่นะ
กินได้เหรอ กำลังเริ่มใหญ่แล้วฮะ
เออ
ตัวเมื่อกี้นี่พี่น้อง
ตัวนี้ได้หมดเลย
จังหางเราเมื่อกี้เนี่ยสามหางภาษานี้
สามห้า
ผสมไข่ไอ้ยังก็เพิ่นห้องอย่างนะฮะไข่น้อยๆนั่นนะ
ไข่น้อยมัน ไข่กำลังก่อไข่ใหญ่
บ่ แล้วก็ฮอดคือเก่าหั่นแหละเนาะ
อ่า เราใส่ถาดให้ใส่พัดออกมันก็ออกเองมันเลย
บ่
เก็บเหงื่อออกก่อน ขี้ขยะ
ฉีดใบปาล์มเนาะธรรมดาเลย
อืม
โอ้ยหมดกะกัด พัดออกอยู่บ่ซะนี่มา
อ๋อ ก็จะออกไปเลย
ต้องยิบทางนั้นนำเต
อืม
ขาวลุยไข่
เศษใบปาล์ม
พัดใส่ไข่ก็แซ่บเนาะซะนี่เนาะ แล้วล่ะบ่ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้จ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เตรียมของกลับบ้านเลยพี่น้อง พอแล้วเนาะสาวนิ่มเนาะ
พอแล้วจ้า ค่ำแล้วจ้าห้าโมงแล้ว
ไปกลับบ้าน